สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของข้อยเองเนาะ Jamejira คนลาวในออสเตรเลีย คือสำหรับมื้อนี้ข้อยจะตัดผม <laughs> ก็เลยจะอัดคลิปให้เบิ่ง คือเพราะว่าเป็นแม่ลูกอ่อนเนาะ แต่แบบว่ารู้สึกว่าตั้งแต่เกิดลูกมานะ เกิดลูกตอนลูกได้อายุประมาณ สี่ห้า เดือนนี่แหละ ไปแล้วก็ อืม จนตอนนี้ลูกได้ปีกับห้าเดือนกับสี่มื้อ แล้วรู้สึกว่าผมนะ ก็ยังบ่เซาร่น ละผมแบบว่าตัดละไดนี่นะ ตัด ตัดเทื่อหนึ่งแล้ว ตัดแบบว่ามันรู้สึกว่ามันยังยาวอยู่ แล้วมันก็ยังร่นอีก เวลามันร่นเทื่อใดนะ ร่นหลายหลาย ก็เลยว่าตัดสั้นๆเลย ตอนนี้หากะตื่นนอนพาลูกมาย่างลิ้นสองคน กินข้าวแล้วแล้ว แต่ว่า ก็เลยมาย่างลิ้น บ่ได้เฮ็ดหยัง เพราะว่าลูกข้อยมันมักออกมานอกนะ เด้เฮีย จ๊ะเอ๋ <laughs> มันอากาศหนาวแน่ ตอนนี้มันเย็นๆ แต่ว่าลูกมักออกมาย่างลิ้นมาอย่างนั้นนะ และมื้อนี้สิย่างอ้อมบ้าน แล้วมันไกลแน่ก็เลยพา ก็เลยเอาล้อลูกมา แล้วตัวนี้มันเบาดี เพราะว่าอีกตัวหนึ่งแล้วมัน มัน มันใหญ่ แต่ว่ามันใช้เครื่องหลายๆ แต่ว่าตัวนี้มัน มัน ตัวนี้มันเบาดี แต่ว่าลูกข้อยมันมักย่างไอ้ เดี๋ยวนี้มันย่างเป็นละ อยากย่างไปไสก็ย่าง อันนี้แม่นบรรยากาศเงียบสงบได้แถวๆนี้ แต่บ่ได้แม่นอยู่บ้านนอกได้ อยู่ อยู่เขตธรรมดานะ แบบเขตธรรมดาปกติ บ่ได้ บ่ได้อยู่ในเมืองจนวุ่นวาย แล้วก็บ่ได้อยู่นอกจนอยู่ฟาร์มนะ อยู่เขตธรรมดา ถ้าจะขี่เข้าไปในเมืองก็ขับรถประมาณสาวนาทีสินะ ก็โอเค บ่ได้ไกลอยู่ในเมืองหลาย ขี่รถไปแป๊บเดียวก็ฮอดสินะ หนทางมันก็บ่บิซี่หลาย รถก็บ่หลาย พอดีนะ สงบเสงี่ยบอีก พากันมาย่างลิ้นสองคน อันนี้กระเป๋า ในนี้ก็จะมีน้ำกิน มีขนมปังข้าวจี่บ้านเฮาน่ะ แล้วก็มีไส้กรอกอันหนึ่งเผื่อว่าลูกหิว แล้วก็นมกล่องหนึ่งในกระเป๋านี่ค่ะ แล้วก็มาพากันมาย่างลิ้น ตอนเช้าอากาศดีดีได้ ตอนนี้เวลาจักโมงวะ ตอนตื่นหันตื่น ตอนตื่นหันแปดโมง เจ็ดโมงครึ่ง แปดโมง ตอนนี้จักโมงวะ อ่า แปดโมงสี่สิบ Yeah, not bad ก็โอเคนะ อากาศยังดีอยู่ เออ มื้อนี้ก็สิมาบอกลา <laughs> มาบอกลาผมยาว จักหน่อยประมาณสิบโมงนี่ก็สิไปตัดผม ย่างอ้อมบ้าน บ่มีฮอดคนเลย เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์นะละไผก็อยู่เรือนไผก็พักผ่อนเนาะบางคนก็เราเฮ็ดเวียกมาเบิดอาทิตย์จั่งซี้น่ะเราก็อยากนอนตื่นสายแหน่ แต่ว่าคือลูกข้อยข้อยข้อยเป็นแม่ลูกอ่อนบ่ลูกยังน้อยอยู่ ลูกก็ตื่นเช้าแท้ๆลูกก็ได้เจ็ดโมงครึ่งแปดโมงมันก็ตื่นแล้วจั่งซี้น่ะก็บ่ถึงขั้นกับว่าเช้าหลาย <laughs> แต่เช้าสำหรับเรา <laughs> คือปกติเราพักเวียกแม่นบ่เราก็ต้องอยากนอนแช่อยู่หั้นประมาณเก้าโมงสิบโมงเราจึงตื่นจั่งซี้น่ะแต่มีลูกน้อยบ่ได้เดะมันหิวข้าวมันก็ต้องตื่นเออเนาะ <sighs> ปีห้าเดือนละเป็นไดนั่งเมาะๆแมะๆบ่ปาก happy บ่ลูกดีใจบ่เฮ็ดล่ะดีใจบ่ได้ออกมานอกฮะเอ้ยแม่พาออกมาเล่นนอกนะจิ <laughs> บ่เล่นดอกโอเคลูกอยากย่างบ่สิฮอดเรือนจั่งย่างลูกตอนนี้ยังย่างบ่ได้โอเค อยากย่างไอ้นี่ <laughs> เพิ่นย่างเองได้แล้วเพิ่นอยากลงย่างนะบ่อยากให้เราอุ้มบ่อยากให้เราใส่ล้อบ่อยากให้ซุกแต่ว่าแต่ว่ามาหนทางแนวนี้น่ะบ่อยากให้ย่างปานใดเพราะว่ามันอันตรายนะมันมันมีรถเด้ย้านว่าลูกอั่นย่างย่างถูกรถนะย่างย้านลูกย่างถูกรถย้านรถตำเราก็ต้องได้ใส่ล้อหรือว่าใส่ใส่อันอันนี้นะอันเป็นการ์ตูนรัดใส่เป็นมันเป็นคืออั่นกระเป๋านี่แหละ แต่ว่าให้เราดึงได้นะ มันสะดวกนำเราเอ้าไปยากแท้นี่ โอเคแปดโมงเนาะประมาณสิบโมงครึ่งนี่แหละสิออกไปตัดผม แล้วมื้อนี้ก็จะมีมี plan เลยวันนี้นะสิบโมงสิบโมงครึ่งนี่สิไปตัดผม แล้วก็ตอนสิบเอ็ดโมงนี่เฮ็ดของกิน ตอนตอนสิบโมงไปตัดผม ตัดประมาณสามสิบนาทีแหละว่าตัดสั้นๆเลยนะ แล้วสิบเอ็ดโมงนี่มาเฮ็ดกิน แต่ว่าข้อยแบบว่ามาเตรียมของกินนะของกินข้อยเฮ็ดไว้แล้วเรียบร้อยละละสิบสองโมง อันพวก elder สิมาหา พวก elder มามาเยี่ยมนะ คนโบสถ์พวกคนก็จะที่ก็จะเป็นอันมิชชันนารีนะหรือว่าเป็นผู้สอนศาสนา มาเยี่ยมบ้าน แต่ว่าเป็นผู้ชายเด้ elder นะเป็น sister หรือเป็นผู้หญิงแล้วจะมาหาข้อย แต่ว่า elder น่ะเป็นผู้ชายก็เลยมาหาผัวข้อย แต่ว่าข้อยก็เฮ็ดเกียมของเกียค่ะเกียมของกินไว้ให้กิน มื้อนี้จะเฮ็ดข้าวมันไก่ให้เขาเจ้ากินบ่รู้เขาเจ้าสิกินได้บ่เขาเจ้าก็เขาเจ้าก็อยู่ออสเตรเลียนี่แหละ แต่บ่บ่แม่นคนฝรั่งนะแต่ว่าบ่แม่นคนเอเชียนะ คนคนเกาะคนที่เขาเจ้ามีข้าวดั้งเดิมมาจากหมู่เกาะนะ คนแถวหยังเกาะซามัวฮาวายหยังหั้นนะ เขาจะบ่แม่นคนเอเชียเราบ่รู้เขาเจ้าสิกินได้หรือบ่แต่ข้อยคิดว่ามันเป็นเมนูที่แบบง่ายๆนะ เมนูง่ายๆแบบว่าข้าวกับไก่แล้วผู้ใดก็กินได้นะ แล้วมันก็บ่เผ็ดอีกจั่งซี้นะ คิดว่าผู้ใดก็จะกินได้ผู้ใดก็จะมัก และตอนแลงอีกก็สิไปงาน birthday งาน birthday ของหมู่ผัวอ่าหมู่ของหมู่ของอ้ายผัว แล้วก็จะเชิญเรานำแล้วก็จะซื้อรถใหม่นำแล้วก็ไปลิ้นนำหน่อยหนึ่งหมดมื้อเลยมี plan มื้อนี้วันเสาร์มื้อเดียว โอเคเราก็ย่างมาฮอดครึ่งทางแล้วกำลังสิกลับบ้านอ้อ noisy ขนาด รถรถบิ๊กไบค์นะ รถใหญ่ๆ ดังๆ ช่วงนี้บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเลย บวกกับขี้คร้านแหน่บ่รู้ว่า <laughs> บ่รู้ว่าบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังอะนะ คิดคิดบ่ออก แล้วก็บวกกับขี้คร้านแหน่ ลูกก็ยังน้อยแหน่ก็เลยว่าอ้อโอเค ถ้าเราตั้งใจจะเฮ็ดแล้วเราก็บ่มีข้ออ้างเราก็บ่มีข้ออ้างเราก็พยายามเฮ็ดต่อไป ที่จะที่เฮ็ด YouTube นี่คือ อยากบันทึก อยากบันทึกแบบว่าวิดีโอในช่วงที่เราใช้ชีวิตนำกันนำที่เราเป็นผัวเป็นเมียกัน และอีกสิบปียี่สิบปีจั่งซี้นะ แล้วเราก็กลับมาเบิ่งว่า เออ ปีนี้มื้อนี้เราเคยเฮ็ดหยังไปไสแหน่ซะ แล้วก็ลูกก็คือกัน ลูกก็แบบว่า ตอนนี้มันตอนมันยังน้อยเนาะมันใหญ่มาอีกสามปีห้าปี อีกสิบปีลูกใหญ่มา ลูกก็มาเบิ่งว่า อ้อ ตอนยังน้อยแม่เราพาไปนั่นไปนี่จั่งซี้นะ รู้สึกว่ามันคักดี ถ้าเราเอาลง Facebook ลิ้นๆซื่อๆเราก็ก็ธรรมดาไปอะนะ ก็เลยอยากเอาลง YouTube แล้วมัน มัน มันเก็บความทรงจำไว้ได้ดีอะนะ ที่เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของวิดีโอ อันนี้ก็กำลังเมือบ้าน อันนี้เป็นทางย่างเนาะ สบายเด้อบ้านนี้ทางย่างก็ตั้งหาก ทางขี่รถถีบก็ตั้งหาก ทางรถบัส อ่ารถเมล์นะก็ตั้งหากบ่ได้ขี่ปนกันเดะ ส่วนหลายนะ ถ้าถ้าอยู่ในเมืองแต่ถ้าอยู่นอกๆแบบแบบพออยู่นี่ก็ขี่ปนกันได้.